สรุปว่านั่งสบายมากโอเค work
โอเคครับ
แต่ออกไม่ได้อะตอนเนี้ย
กดล็อกสิครับเนี่ย
ไม่ใช่
เอา
ชายล็อกอะ
ทำไมออกไม่ได้อะ
ตากล้องจะขังฉันไว้ทำไม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ๊ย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 สวัสดีครับคุณผู้ชมว้าย
สวัสดีครับท่านผู้ชม จะล้มจริงๆนี่เนี่ย <laughs> นอกจากเรารีบมาแล้วเรายังจะก่อวินาศกรรมให้กับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตกใจมากเลยเมื่อกี้
โรงแรมเขาด้วยนะครับ
เต้แหละผลักเราทำไมอ่ะ
ใส่เกียร์หมาวิ่งเข้ามาขนาดนี้นะครับ
ทุเรศก็พบกับตอยกับเต้ครับนะครับกับรายการ live จาก The Coup Channel นะคะวันนี้
วันนี้คงไม่ต้องบอกว่าเรามางานเปิดตัวของอะไรเพราะว่า
เพราะว่าแบบว่า
ตัวหนังสือมันเยอะซะขนาดนี้เขากลัวจะ
spoil กันตั้งแต่ก่อนเข้างานแล้วล่ะ
กลัวเราจะไม่รู้นะครับว่ามางานของอะไร
กูเขานึกว่าเรามางานซิลฟี่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่วันนี้เรามางานนิสสันเทียนาเทนะนะคะ
เทียน่านะครับ
แก้นิดนึง
เอาความว่าเท่นะใช่ไหม
ไม่ใช่ นั่นมันฮอนด้าเทนาไม่ใช่ตีนาด้วยไม่ใช่
ตีนา นิสสันตีนาไม่ใช่ตีนา
วันนี้เนี่ยเราจะมาชมงานเปิดตัวรถยนต์ D segment รุ่นล่าสุดของประเทศไทยพร้อมกับสโลแกน Your Master Key นั่นเองนะคะท่าน
เอ้ยไม่ใช่
คุณจารุณีเปิด
มาสเตอร์ครีมประกวดร้องเพลง
เอาหรอไม่ใช่มา
Masturbation นะครับ
เวทุเลศเต้เดี๋ยวนี้เต้ทะลึ่งนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
รับไม่ได้
ก็ your masturbation มันแปลว่าอะไร
ไม่ใช่เขามาพร้อมกับสโลแกน Your Masterpiece นั่นเอง
อ๋อ your masterpiece นะครับหรือว่าโยนกรรมชิ้นเอกของคุณ
Your Masterpiece ชิ้นเอกเลยแต่ว่าชิ้นโทชิ้นตรีจัตวาก็เรายังคิวกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้เรามาดูชิ้นเอกกันก่อนเราจะมาดูกันว่าเขาบอกว่าออปชันมันก็น่ากลัวมาก
อะไรประมาณนี้ เรียนคิวต่อไป ครับผม
แต่ที่สำคัญ
แล้วทำไมเราต้องเดินไปขู่ตากล้องเนี่ยตากล้องเขา
ไม่รู้ก็ตาอุ้ยตากล้องขู่กลับเลยว่ะ
เดี๋ยวตากล้องเขาสะดุด
ก็คือนอกจากออปชันน่ากลัวแล้วราคาก็น่าติดตามอีกต่างหากว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วครับแล้วได้ข่าวมาว่าราคานี่
ต่ำมาก
ใช่ต่ำมาก
คือไม่ใช่รถเขาต่ำนะคือราคาต่ำอย่างเดียวคือรถเขาดูดีรถเขาดูดีแต่ก็ไม่ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้
ราคาต่ำมาก
Our fundamental view place an even greater focus on the total customer experience.
ครับผม
ก็เมื่อกี้เนี่ยนิสสันเทียน่าก็ได้เปิดตัวออกมาแล้ว พร้อมกับการชูจุดเด่นว่าเป็นยนตกรรมแห่ง
อืม
ความเป็น masterpiece
อืม
ความสบายใช่ไหมเต้
ไม่ใช่ master key
ไม่ใช่ master key ไว้ตอน
แล้วก็ไม่ใช่ master ไม่ใช่
master ไม่ต้องพูดก็รู้ๆกันอยู่นะว่ามารวมร่างกับอัลติมาที่อเมริกา ฉะนั้นนี่เนี่ย
ใช่ออกมาเป็นพี่สาวของซิลฟี่นะครับ
ก็ดูเป็นพี่สาวจริงๆพี่สาวใหญ่ด้วยนะเพราะว่าขนาดนางใหญ่นะ
อืม
แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นทุกมิติด้วย
ใช่ ก็โดยรวมแล้วดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูจากกระจังหน้าอันใหญ่โตได้เลยนะครับ
แล้วเส้นสายด้านข้างเนี่ยนะก็มีการแบบว่า ลากเส้นตวัดปลายขึ้นไปคล้ายๆกับซิลฟี่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาในแนวที่ดูกระชับแข็งกร้าวมากขึ้นนิดหน่อย
แข็ง ใช่แข็งกร้าวมากขึ้น
ล้อนี่ก็ให้ล้อ17มาเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่18แบบ Accord แต่ว่าก็มาด้วยความที่สวยงาม
17ก็เขาก็เน้นความไงอะนุ่มไง
ก็ยังรักษาความนุ่มอยู่
ขนาดขับขี่ ใช่แล้ว
อะไรอย่างนี้จริงๆนะเราอยากจะพูดถึงฟีเจอร์หนึ่งมากเลยที่แบบ
เราวิว
ใช่คือเราทำไม่ได้คือนิสสันเทียน่าเป็นรถยนต์คันแรกในไทยที่ขายอย่างถูกต้องอย่างเป็นทางการไม่ใช่รถ
คันแรก
grey market
อือฮึ
ที่มีระบบกล้อง Around View Monitor
ใช่แล้วนะครับ
คืออะไรเต้อธิบาย
ซึ่งมันจะมีกล้องทางด้านหน้าด้านข้างกระจกข้างสองข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังเลย
กล้องไว้ถ่ายอินสตาแกรมหรือเปล่าเนี่ยมีทั้ง4ตัวในรอบคัน
ใช่ดังนั้นนี่เราอยู่ด้านไหนเราก็สามารถอัพ Instagram ไม่ได้
ใช่ทุเรศ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนางก็จะรู้รวบรวมภาพเข้าไปด้วยกันทำให้เหมือน
ใช่ครับ อืม
เราสามารถมองขึ้นจากด้านบนลงมา
มองได้จากด้านบนลงมาทำให้เกิดความง่ายดายในการถอยมากขึ้น
ในการถอย แล้วก็ระมัดระวังได้มากขึ้นอย่างนี้แต่ว่าอย่าไปถ่ายรูปเล่นเลยกันนะมันไม่ได้
ใช่แล้วครับ ไม่ได้ <laughs> ไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ
ไม่มีฟีเจอร์นี้
อ้าวด้านท้ายเอาไม่ใช่เหรอเอาด้านท้ายรถ
ด้านท้ายรถสิ โอ๊ย
ต้องบอกว่าไฟหลังไฟท้ายเนี่ยมันเหมือนกันเอาไฟท้ายของพาวซ่ามารวมกับด้านหลังของซิลฟี่นะครับออกมาเป็นเทียน่า
ก็ออกมาเป็นเทียน่าจ้าก็คือแบบว่านางก็จะมีความเป็นมุมแมลงอยู่บ้างแล้วก็มีความเรียวๆอยู่บ้าง ถ้าถามนะ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบเทียน่ารุ่นเดิมเนี่ยก็อาจจะขัดใจบ้างเพราะว่ามันดูแบบ วัยรุ่นนะเนาะ
ใช่แต่ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ใช่แฟนๆของนิสสันเทียน่าเลยถ้ามาดูรุ่นนี้อาจจะแบบเฮ้
ก็อาจจะ ถูกใจอะไรอย่างนี้
ยมันดูสปอร์ตดีวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
ดูสปอร์ตดีตากล้องอยากรู้เรื่องราคามากใช่ไหมคือเขาบอกว่านิสสันเทียน่าเนี่ยมีฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่
ราคา ที่อะไรครับ
รถยนต์รุ่นอื่นก็ไม่สามารถมีได้ไม่ว่าจะเป็นเนอร์เชนก็ไม่สามารถมีได้
คือ
ราคาที่ต่ำเตี้ยเรียดินนั่นเองนะคะ
อ๋อใช่แล้วนะครับเริ่มต้นที่ราคา 1,270,000 บาทนะครับ
คิดดูสิตัดหน้าแคมรี่ตัดหน้าแอคคอร์ดแล้วตัวท็อปจบที่เท่าไหร่
1,620,000 บาทครับ
โอ้ยตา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 ย
แต่กล้องนี่ไปจองมาคันนึงแล้วเนี่ยใช่ไหม
แต่กล้องจองทุกรุ่นเลย
แต่กล้องจองรุ่นแต่ว่าไม่
ตั้งแต่ A class แล้ว
จองอย่างเดียวไงแต่ว่าไม่
ขายไปจองต่อ
ขายใบจองขายในเน็ตนะครับ
ทำธุรกิจ รวย
นี่คือเหตุผล
รวยพุงด้วยนะคะตอนนี้ หลังจากที่เราดูภายนอกกันไปแล้วใช่ไหมเราก็จะมาดูภายในกันแล้วตอนนี้อยู่ที่รุ่นอะไรเต้
ใช่แล้วครับ เราอยู่ที่รุ่น Nissan Teana รุ่น
250A XV แต่รุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่ตัว
250X
Navigator นะ ก็ตัวความแตกต่างเนี่ยก็คือว่าหน้าจอเนี่ยมันจะไม่ใช่หน้าจอสัมผัสแบบ
อืม ตรงนี้
7 นิ้ว
ใช่แล้วมันสัมผัสได้แต่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เครื่องยนต์ 2,500 นะครับ ก็คือมาพร้อมกับแรงม้า
อืม
173 แรงม้า
แล้วแรงบิดล่ะ
นะครับ มันบิดเท่าไหร่ตอย
234 แรงม้าเอ้ย 234 นิวตันเมตร ขอโทษทีพูดผิด
อ่ะใช่ประมาณนั้น
234 นะเลขสวยมากเลย
อือฮึซึ่งเครื่องยนต์
ที่นี่
2005 นี่ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยเนาะ
ใช
ซึ่งเขาก็เปลี่ยนจากรุ่นเก่าจาก
่
V6 มาเป็น 4 สูบ
ใช่ถูกต้อง
นะครับเป้าหมายก็คือเพื่อที่ให้เกิดการประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ทีนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ภายในบ้าง เพราะว่า Nissan Teana เนี่ยนะ เขาจัดออปชันมาเต็มมาก ๆ ตั้งแต่รุ่นล่างยันรุ่นท็อปเลย
อือฮึรุ่นล่างสุดเนี่ยมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับวิทยุ
วิทยุพร้อมช่อง
น่าจะ
USB AUX นะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะ พวงมาลัยนี่ก็มาพร้อมกับระบบ Multi Function แล้วก็ระบบอันนี้ด้วย Cruise Control
อือฮึ
รวมถึงหน้าจอแบบ 3 มิติ
อือฮึ
ข่าว 3 มิตินั่นเองนะคะอันนี้ <laughs> อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็น Multi Information Display แบบ 3 มิตินะครับ ซึ่งในตัวท็อปเนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้าจอ Navigator แล้ว Navigator เนี่ยก็จะ
สามารถแสดงผลวันนี้ได
ใช่ มันก็จะเป็นลูกศรชี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
้ ชี้ไปชี้หน้าคนขับบ้างบางทีถ้าขับแย่
ครับ
ก็ด้วยความที่มันเป็นรุ่น 2005 250 XV เนี่ยเขาจะตกแต่งภายในด้วยสีดำจ้าก็ตกแต่งด้วย
ครับผม ใช่
เมทัลลิกที่ดูแบบว่าสปอร์ตมากๆ
ใช่ จะเน้นเป็นความสปอร์ต
พลิกโฉมจากเทียน่ารุ่นก่อนเลย
อืม ITS นะครับ หรือว่า Intelligent Transport System นะครับ ซึ่งก็จะพ่วง
ใช่
3 ระบบ
อ่าฮะ
ที่ช่วยในการขับขี่เข้าไว้ด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ
นั่นก็คือระบบ Blind Spot Warning นะครับ ซึ่งก็จะช่วยตรวจจับรถที่มาจากด้านหลังด้านข้างคุณเวลาคุณมาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเตือนให้
เรามองไม่เห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่
แล้วก็มีระบบช่วยนี่ใช่ไหมเวลาที่เราเปลี่ยนเลนแล้วเกิดว่า คือถ้าเกิดมันจับได้ว่าเราเนี่ยมีการเซถลาตอนที่ขับรถอยู่เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะทำการส่งเสียงร้องอันแสนจะแสบหู
แบบเตือนว่าเอ้ยคุณกำลังจะออกจากเลนนะกำลังจะเป๋นะไม่ได้นะต้องขับตามเลนอะไรอย่างนี้
เป๋แล้ว โอ้ แล้วอีกอันนึงคือระบบอะไร
อีกอันนึงอะไรนะตอย
ระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบข้าง
อ๋อใช่ หรือเราเรียกว่าระบบคนอวดผีนั่นเองนะครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราไปจอดในที่มืดแล้วมันตรวจจับ
ทำไม โอ้รายการคนผีกูเอารถคันนี้ไปจอดนะคือว่าจอดอยู่ที่สถานที่ที่อยากไปใช่ไหมทุ่งล่าท้าผีนะแล้วเกิดว่ามันร้องแต่มันไม่สามารถจับภาพวัตถุอะไรใดได้
ใช่ อืม
นั่นแหละจ้า
ไม่ต้องจ้างแล้วนะครับดาราจะเอารถคันนี้เลย
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะจ๊ะ อุ๊ยรถยนต์รุ่นนี้มีนี่ด้วยระบบ
อะไร
Welcome Seat
อ๋อใช่นะครับทันทีที่คุณเข้ามานั่งปุ๊บแล้วก็กด ปุ่มสตาร์ทปุ๊บมันก็จะสามารถเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังได้40 มิลลิเมตร
ขยับเบาะมาเอง ไม่ได้มีพลังงานอะไรบางอย่างนะคือเป็นความสะดวกสบายมานั่งเบาะหลังกันดีกว่านั่งเบาะหลัง
ใช่แล้วครับ ไป
คือตอนแรกเนี่ยเราก็สงสัยกันมามากว่านิสสันเทียน่ารุ่นใหม่เนี่ยพอปรับภาพลักษณ์เป็นรถที่สปอร์ตวัยรุ่นมากขึ้นน่ะแล้วเบาะนั่งนางจะยังนั่งและนุ่มสบายเหมือนรุ่นที่เพิ่งตกรุ่นไปหรือเปล่า
ว่า อืม อืมแล้วเป็นไงบ้างผลลัพธ์
เหมือนรุ่น J32 ไหม ก็สำหรับผลลัพธ์นะก็ต้องยอมรับว่าเบาะหลังเนี่ยยังนั่งสบายเหมือนเดิมนะ
เออโดยเฉพาะความนุ่มเราให้ความนุ่ม
เขาเรียกว่า
ที่มันจะรองรับ
ระบบ Spinal Support Seat
ใช่ Spinal Support Seat นะครับซึ่งก็จะออกมารองรับสรีระของเรา
ก็คือ รองรับกระดูกสันหลังของเราแต่ไม่รองรับหัวไม่ใช่ผู้เล่น
เออเอ้ยแต่เราว่ามันแข็งไปหน่อยนะเนี่ย
คือก็ยังนั่งสบายอยู่ อาจจะแข็งไปหน่อยนะพนักรองหัวเนี่ย
นิดนึงนะครับ
แล้วก็นี่ยังมีแอร์หลังมาให้เหมือนเดิมจ้าก็
ใช่แล้วครับ
คือเรายังไม่ได้นั่งแบบรถมันเคลื่อนไหวนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเบาะนั่งเนี่ยมันก็นุ่มสบายเหมือนเทียน่ารุ่นปัจจุบันนะยังรักษา
อืม
ความโดดเด่นด้านนี้อยู
ความโดดเด่นดี่ได้ดีอยู่รวมทั้งพื้นที่วางขาอะไรก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม
ดูสิเต้ตัวใหญ่ขนาดนี้เต้ยังนั่งสบายเลย
อืม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ
อ้าวใกล้กว่านี้อีกใกล้กว่านี้อีก
รายการ live โอ้ยพอแล้ว
ไม่ใช่
สำหรับวันนี้นะครับรายการ live จาก The Coup Channel เนี่ยพร้อมกับการมาติดตามงานเปิดตัว Nissan Teana All New Teana เท่นะไม่ใช่
ได้ริมลองกันไปแล้วนะครับถึงรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ภายในอร่อยไหมล่ะ
ลิ้มลองอะไรอร่อยไหม อร่อยไหมก็อร่อยดีนะนุ่มนวลดีนุ่มลิ้น
เออ
ฉันไปเลียตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็สำหรับคนที่กำลังมองหา D segment ที่แบบว่ามีความนุ่มสบายในการนั่งโดยสารแล้วก็
อืม
มีความเป็น masterpiece เนี่ยแล้วก็มีนวัตกรรมมากมายหลายสิ่งโอ้เยอะแยะ
แล้วก็รวมความสปอร์ตไว้ด้วยกันเนี่ยก็มาสัมผัสกันได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศไทยนะครับ
ใช่สำหรับวันนี้นะครับรายการ live เนี่ยก็ต้องรีบจบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงรอบ Dealer Conference แล้วเราต้องรีบหนีแล้วค่ะ
ใช่แล้วต้องรีบกันแล้วนะครับเขาไล่กันแล้วครับ
โอเคค่ะ โอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
สวัสดีครับ
Subscribe ด้วยนะ
บ๊ายบายครับ
ต้องไปแล้วไม่ไหว
หน้าดำมาก
ทำไมหน้าดำอ่ะ ฉันไม่ใช่ขวานฟ้านะ
Oh my God.
ไป พี่จิมมี่เขาหน้าตาเบิกบานมากขึ้นนะเพราะได้โน้ต3มาใช้อ่ะใช่ไหมชีวิตมีความสุขมากขึ้น มีไหมถามจริง
เออ นอกสายจริงๆตอนแรกใช้ก็ดีนะเพราะว่ามันก็ใช้แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เขาอะนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็
เดี๋ยว
ดี
เขาให้เป็นพรีเซนเตอร์จริงๆเหรอพรีเซนเตอร์นี่เขาต้องจ่ายเงินนะพี่
ไม่รู้เหรอนั่นเขาจิมมี่อันนี้เขาชมพู่นี่จิมมี่ไง
ชมจิมมี่นี่เป็นชมพู่พันธุ์อะไรคะตากล้องตอบ